สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องความน่าจะเป็นกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามารู้จักกับการทดลองสุ่มกันค่ะ การทดลองสุ่มนะคะ คือการที่เราทราบว่าผลลัพธ์นะคะ อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ก็ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราทดลองไปผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร ในบรรดาผลลัพธ์ที่อาจจะเป็นไปได้เหล่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ เรามารู้จักกับปริภูมิตัวอย่างกันนะคะ ปริภูมิตัวอย่างคือเซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์ที่อาจเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มค่ะ ซึ่งเขียนแทนด้วยตัว n นั่นเอง และจำนวนของปริภูมิตัวอย่างเขียนแทนด้วย เอ็น เอส นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูโจทย์กัน การแข่งขันระหว่างทีมฟุตบอลกและทีมฟุตบอลขโดยสนใจผลการแข่งขันของทีมฟุตบอลกนั่นเองค่ะ วิธีทำค่ะ เนื่องจากในการแข่งขันฟุตบอล ผลการแข่งขันของทีมกเป็นไปได้สามแบบค่ะ คือ ชนะ แพ้ หรือเสมอนั่นเองค่ะ ก็จะได้ปริภูมิตัวอย่างเป็นชนะ แพ้ และเสมอค่ะ ข้อต่อมานะคะ การโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้ง โดยเราจะสนใจจำนวนครั้งที่จะขึ้นหัวนั่นเองค่ะ วิธีทำนะคะ เนื่องจากในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสี่ครั้งจำนวนครั้งที่เหรียญจะขึ้นหัวอาจจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ครั้งนั่นเองค่ะ ดังนั้นปริภูมิตัวอย่างจะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ จงแสดงปริภูมิตัวอย่างของการสังเกตวันที่ฝนตกหรือไม่ตกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อสนใจจำนวนวันที่ฝนตกค่ะ วิธีทำให้ S แทนปริภูมิตัวอย่างของการสังเกตวันที่ฝนตกหรือไม่ตกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อสนใจจำนวนวันที่ฝนตก จะได้ปริภูมิตัวอย่างเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ต่อมาค่ะ เหตุการณ์ เหตุการณ์คือสับเซตของปริภูมิตัวอย่าง ซึ่งเขียนแทนด้วยตัว e นั่นเองค่ะ จะเรียก e ว่าเหตุการณ์ค่ะ เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ การทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง เมื่อสนใจแต้มที่จะได้ ถ้าสนใจเฉพาะแต้มที่มากกว่า สี่ วิธีทำ ปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่ม คือปริภูมิที่เราจะได้นะคะก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ ถ้าสนใจเฉพาะแต้มที่มากกว่า สี่ จะได้ว่า ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้คือ ห้า และ หก จะได้ว่าเหตุการณ์ของเรานะคะก็คือ ห้า และ หก นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาสังเกตว่าโจทย์จะคล้ายกัน แต่คนละเงื่อนไขนั่นเองค่ะ ในการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ถ้าผลลัพธ์ที่สนใจคือแต้มที่ได้ จงหาเหตุการณ์ที่ได้แต้มซึ่งหารด้วยสามลงตัวนั่นเองค่ะ วิธีทำปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่ได้แต้มซึ่งหารด้วยสามลงตัวก็คือ เหตุการณ์ที่หารด้วยสามลงตัวก็คือ สาม และ หก นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ในการตรวจสภาพของสินค้าชนิดหนึ่ง ผู้ตรวจสอบจะหยิบสินค้าขึ้นมาตรวจทีละชิ้น รวม สาม ชิ้น ผลลัพธ์ที่สนใจคือ ผลการตรวจสภาพของสินค้าทั้ง สาม ชิ้นว่าแต่ละชิ้นผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน จงหาเหตุการณ์ที่มีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อย สอง ชิ้น ให้ S แทนปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มนี้ โดยเราจะให้สินค้าที่ผ่านมาตรฐานแทนด้วยผอผึ้ง และสินค้าที่ไม่ผ่านมาตรฐานแทนด้วยมอม้านั่นเองค่ะ โดยเราจะมาดูสภาพสินค้าชิ้นแรกกันค่ะ สภาพสินค้าชิ้นแรกนะคะ สามารถจะเป็นผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ ถ้าเกิดว่าผ่าน ก็สินค้าชิ้นที่สองก็สามารถผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้ ถ้าเกิดว่าผ่านสินค้าชิ้นที่สามก็สามารถผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นะคะ เราจะสามารถดูได้จากแผนภาพที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยค่ะ เรามาทวนโจทย์กันใหม่นะคะ ในการตรวจสอบสินค้าชนิดหนึ่ง ผู้ตรวจสอบจะหยิบสินค้าขึ้นมาตรวจทีละชิ้น รวม สาม ชิ้น ผลลัพธ์ที่สนใจคือ ผลการตรวจสภาพของสินค้าทั้ง สาม ชิ้นว่า แต่ละชิ้นผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน จงหาเหตุการณ์ที่มีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อย สอง ชิ้น วิธีทำนะคะ เราก็จะได้ปริภูมิตัวอย่างตามที่ได้เห็นได้เลย ต่อมาค่ะ ให้ E แทนเหตุการณ์ที่มีสินค้าผ่านมาตรฐานอย่างน้อย สอง ชิ้น จะได้เหตุการณ์ว่า ผ่านทั้งหมด ผ่าน สอง ไม่ผ่าน หนึ่ง ผ่านไม่ผ่าน ผ่าน ไม่ผ่าน และก็ผ่าน สอง นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ